โอ้ my god ไปแล้วจ้าครับวิ่งครับ แล้วก็ยังไงต่อ เฮ้ย <laughs> ยังไงครับยังไง เขาเล่นยังไง เขาเล่นยังไงก่อนเกมเนี้ย ไม่เคยเล่น วิ่งครับวิ่งแล้วมีคนวาร์ปด้วยอ้าวเน็ตกูไม่ดี เรียบร้อย มาแล้วจ้า อะไร มาแล้ว ออกซ้าย พัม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  เฮ้ยเสียงอะไรวะตัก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  ลงล่างเลย ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว อันนี้คือจ้าจ้า อันนี้คืออะไรอะ คุย เด็กที่หายไปเอามีข้อความขึ้นด้วยเอาใจ คุณคือใคร พ่อของฉัน เขาโหดร้าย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 ก็มีคนวิ่งมาแล้วไปแล้วครับไม่เคยรอไม่เคยรอครับวิ่งออกขวาไปแล้ว เฮ้ยตรงเรื่อยๆตรง คนมาที่นี่ได้ยังไง งั้นเราตรงไปก่อนดีกว่าเป้าสวัสดีครับพี่ ตกใจ เฮ้ยมือใครเนี่ย ฉันต้องการความรัก หรือเปล่า แล้วมันจะร้องทำมะเขืออะไรเนี่ย สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เน็ตผมไม่ดีมากเลยครับพี่ ตอนนี้เน็ตผม ผม โอ้ โหโอ้ โห โอ้คุยไปด้วยสวัสดีจ้า มันให้ทำอะไรอะเกมเนี้ยไม่เข้าใจวะมันให้เล่นอะไร อันนี้ก็ร้องจังเลย ว้าว โอ้โห วิ่งเร็วซะด้วยพ่อจอคำพอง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 ปอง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 พ่อจอคำพองพ่อจอคำพอง ไม่มีอะไร เสียงอยู่ทางซ้าย อยู่ห่างจากเราอยู่ อยู่ห่างจากเราเยอะอยู่ อย่าไปซุง อย่าไปซีเรียส โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วกูก็ได้ยินเสียงร้องอีกแล้ว อันนี้กูวิ่งไปจนกูจะเหนื่อยแล้วนี่ ให้กูทำอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เหมือนแบบผมวิ่งแบบไม่มีเป้าหมายอ่ะตอนนี้ เฮ้ย เจอคน สวัสดีครับ Hi Hello ก็วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป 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 ไม่รู้ว่าให้กูทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็ร้องจังเลย ถ้าคนอยากเห็นก็วิ่งออกซ้ายครับทุกคน ง่ายๆ easy แล้วก็เจอ เราจะไปทักทายกัน ว้าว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 โอ้หวัดดีพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มสองหัวแดง ฉันมาแล้วจ้า ฉันมาแล้วจ้า คือสรุปแล้วเกมนี้ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย อะไรอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ เปลี่ยนเกม